สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาพ้อข่อยคือเก่า ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิมาเว้าลาวอุบลมาเว้าอีสานอุบลคือเก่าพี่น้องให้หมู่เจ้าฟังให้หมู่เจ้ารำคาญหูเล่น <laughs> มาพ้อกันคือเก่าอยู่พี่น้องแต่ว่าข่อยก็บ่ยังบ่คือเก่าเสียงก็ยังแหบแห้งคือเก่าอยู่ก็ยังบ่คือเก่านะบ่ปกตินะเว้าง่ายๆยังไม่ปกติเหมือนเดิมยังไม่เต็มร้อยก็สิเว้าเป็นหาบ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 คือกันกับเป็ดกานี่นะ <laughs> ลูกคอก็ได้เสียงก็ได้เป็นหยังคือว่าเป็ดกาเป็ดกาเวลามันฮ้องหาบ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  <laughs> บางคนก็สิบ่ฮู้เนาะว่าอันเป็ดกานี่เป็นตัวแนวใดเป็ดกามันสิตัวใหญ่ๆพี่น้องคล้ายๆห่านนั่นแหละแต่ว่ามันคอบ่ยาวคือห่านบินสูงแท้เด้บินสูงบินไกลพร้อมแต่ว่าข้อดีแนวหนึ่งคือมันมันลาบแซ่บมันอ่ำแซ่บ <laughs> เป็ดกา <laughs> บ่คือเป็ดแกบปานใดเด้เป็ดแกบมันสิมันสิบินบ่สูงน่ะนะมันสิตีปีกแป๊บๆๆๆๆฮ้องแก๊บๆๆๆเป็ดแกบ <laughs> โอ้ยเว้าไปหลายเว้าไปหลายมันยาวมันเหยินเนาะก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอมชลธิชาทุกๆท่านพี่น้องแล้วก็สวัสดีสู่คู่สู่คนผู้ที่เขามาให้กำลังใจผู้ที่เขามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิก็สวัสดีทั่วโลกคือเก่าคันผู้ใดเห็น <laughs> วันนี้เฮาก็บ่มีหยังมาเว้าหลายพี่น้องก็สิมาตอบคอมเมนต์เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มานะเพิ่นถามมาเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าน้องแอมเป็นหยังคือบ่สร้างห้องอันซ้อมเพลงอะนะห้องอัดห้องซ้อมเพลงอะนะ <laughs> กะห้องซ้อมเพลงนี่ก็ถ้าเท่าเท่าที่รู้มาเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็สอบถามอ่าโตโต้มาเพิ่นว่าน้องแอมมันก็ได้ไปไปซ้อมร้องเพลงกับที่บ้านโตโต้ล่ะพี่น้องห้องห้องอัดโตโต้เนาะโตโต้สิมีห้องซ้อมเพลงเด้สิมีพวกดนตรีพวกอันนี้ก็บ่ไกลกันปานใดส่วนมากก็น้องแอมก็ไปไปซ้อมที่บ้านโตโต้หรืออีกหม้องหนึ่งก็บ้านครูปุ๋ยพี่น้องหลายๆคนก็คือสิฮู้เนาะอ่าครูปุ๋ยก็คือผู้ที่สอนน้องแอมนะเป็นครูที่สอนน้องแอมตั้งแต่เรียนเรียนประถมอยู่วัดเอ้ยอยู่บ้านคันสูงโรงเรียนบ้านคันสูงนะครูปุ๋ยครูหนุ่มคือเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท <laughs> ทางเกี่ยวกับการร้องเพลงนะพี่น้องเกี่ยวกับการร้องเพลงเพราะว่าน้องแอมเพิ่นก็ไปบ่ไปบ้านโตโต้ก็ไปบ้านครูปุ๋ยนี่แหละพี่น้องไปซ้อมร้องเพลงนะมีสองที่ข้อยก็เพิ่งรู้ได้ว่าอ่าน้องแอมเพิ่นเพิ่นเคยลง อ่าเพลงใน YouTube พี่น้องเพลงเป็ดนะ น้องแอมไปถ่ายมิวสิกอยู่บ้านข่อยเด้พี่น้องมันก็ปุ่นแหมวัดป่ามันก็ปุ่นเนาะ ก็ครูปุ๋ยนี่แหละครูปุ๋ยครูหนุ่มนี่แหละพาพาน้องแอมไปถ่ายถ่ายทำมิวสิกอยู่วัดป่ามันก็ปุ่นนะ วัดป่ามันก็ปุ่น ก็เพิ่งรู้ว่าน้องแอมไปถ่ายมิวสิกเพลงเปียดอยู่หั่น เพราะว่า ได้รู้ครูปุ๋ยเว้าให้ฟังนะเพิ่นว่านี่ล่ะพาน้องแอมมาถ่ายอั่น ทำมิวสิกเพลงเปียดอยู่วัดป่าข้าวปุ้นนะ เพิ่นก็ว่าน้องแอมก็ไปซ้อมก็ไปซ้อมเพลงนำครูหนุ่มนำครูปุ๋ยนั่นนำโตโต้แน่นะ ก็เลยตอบคอมเมนต์ได้ประมาณนี้ว่าทำไมน้องแอมถึงไม่ทำห้องซ้อมเพลง <laughs> แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องเพิ่นถามมาเพิ่นว่าน้องแอมคือใส่แต่ชุดเก่าแท้เพิ่นว่า อันเรื่องชุดนี่พี่น้องเท่าที่ข้อยรู้มาคือกันเพราะว่าข้อยก็ไม่ใช่แอดมินเนาะ ข้อยก็สอบถามเพิ่นมา ชุดนี้ชุดนี้มันหลายเลยพี่น้องเต็มตู้อันยาแล้วเท่าที่ข้อย อ่าติดตามน้องแอมมานี่ชุดเพิ่นหลายเลยเด้ <laughs> แต่ว่าก็สิแบบว่าสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะไปบ้านนั้นก็เปลี่ยนชุดนี้แหน่ไปบ้านนี้ก็เปลี่ยนชุดนี้แหน่นะ บ่แม่นว่าน้องแอมสิไปซื้อผ้ามาตัดเองโลดเด้ต้องรอทางค่ายนะต้องรอทางค่ายเพิ่น ออกแบบให้ดีไซน์ให้นะเพิ่นส่งมาให้น้องแอมนะเท่าที่ข้อยรู้นะชุดชุดใหม่แต่ละชุดน่ะต้องรอทางค่าย เพราะว่าน้องแอมเป็น ศิลปินของค่ายนะก็ต้องรอทางค่ายเพิ่นอนุมัติ ไม่ใช่ว่าเราจะไปตัดเองเลย ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องตอบคอมเมนต์ให้สองคอมเมนต์ <laughs> ข้อยก็รู้ได้แค่นี้นะ <laughs> ว่า อ่าแต่ละชุดแต่ละอัน อันนี้เป็นหยังคือไปตัดเองบ่ได้นะก็ต้องรอทางค่าย เพิ่น ออกแบบให้นะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ามีมีเพิ่นสอบถามมาว่าเรื่องเพลงอะนะ ก็สิตอบให้นะพี่น้องเนาะเรื่องเพลง เรื่องเพลงอยากให้น้องแอมร้องเพลงแม่ผ่องศรีวรนุช อันนี้ข้อยก็บ่รู้คือกันนะพี่น้องเพราะว่า น้องแอมน่าจะเป็นรุ่นเหลน รุ่นเหลนของแม่คุณคุณแม่ผ่องศรีวรนุชเนาะ ก็สิร้องยากแหน่อยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าบอกให้น้องแอม อ่าร้องเพลงคุณแม่ผ่องศรีวรนุชแหน่เพิ่นว่า อันพ่อๆแม่แฟนเพลงเพิ่นขอมานะ อันนี้ข้อยก็บ่รู้ว่าอ่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์บ่ว่าน้องแอมสิร้องได้บ่นะข้อยก็บ่รู้คือกันนะพี่น้อง เห็นแต่โตโต้ว่า อ่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยก็ต้องซื้อมานะพี่น้องซื้อมา ซื้อมาเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่า ว่ามันเป็นจังไหนนะพี่น้องเนาะ แต่ละสิสิเอาเพลงแต่ละเพลงมาร้องนี่เพราะว่ามันเพลงทุกเพลงมีลิขสิทธิ์นั่นน่ะ แต่ว่าเพลงคุณแม่ผ่องศรีวนนท์ก็มันก็ โอ้ยแต่ข่อยก็เป็นลูกเป็นรุ่นหลานเพิ่นเนาะพี่น้องน้องแอมน่าจะเป็นรุ่นเหลนหลอนพุ่นล่ะคือ <laughs> เพิ่นก็ขอมาแต่ละเพลงเนาะพี่น้องว่าเพราะว่าเรื่องเพลงก็คือมันก็มีลิขสิทธิ์ทุกเพลงแหล้วมีลิขสิทธิ์ทุกเพลงทุกค่ายนะพี่น้อง แล้วแต่ว่า อย่างเช่นเฮาเฮาเอาเพลงเอาเพลงไปร้องคาราโอเกะนี่ ก็ ก็มีลิขสิทธิ์อีกแบบหนึ่งเด้เอาไปร้อง เอาไปร้องไอ้ หน้าเวทีสดๆนี่ก็ มีลิขสิทธิ์อีกแบบหนึ่งมันมีหลายลิขสิทธิ์ตัว เท่าที่สอบถามโตๆมา <laughs> มันมีลิขสิทธิ์อย่างเดียวเลย <laughs> มีหลายลิขสิทธิ์ ก็เลยตอบได้ประมาณนี้พี่น้องเพิ่นสอบถามเข้ามาสามคอมเมนต์ ก็เรื่องห้องอัดแล้วก็เรื่องชุดแล้วก็เรื่องเพลงค่อยก็ตอบได้ประมาณนี้ ก็สำหรับข่าวคิวงานพี่น้องข่าวคิวงานน้องแอ้มชลธิชาก็คือคือที่ตอบไปนั่นแหละ ที่เคยตอบไปก็คือ วันที่สิบสามนี่อยู่ แปดริ้วฉะเชิงเทราแล้วก็วันที่สิบสี่ เมษายนก็อยู่ อ่าบุรีรัมย์พี่น้องลำปลายมาศ ก็นี่ประมาณมีสองคิวงานช่วงกลางเดือน แต่ว่าเว้าแล้วมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันวันที่เก้าเนาะวัน วันที่เก้า ก็ใกล้แล้วเด้ ใกล้หวยใกล้หวยสิออกแล้วใกล้ลอตเตอรี่สิออกแล้ว <laughs> จั่งใดข้อยก็บ่ข้อยก็มักอันเก้าคือเก่าพี่น้อง ข้อยมักเก้าคือเก่า <laughs> แต่ว่าข้อยเวลาอั่นข้อยไปเสี่ยงโชคคันบ่ถูกจักเที่ยงวดว่างหั้นมันก็ออกอั่นเก้าศูนย์ทะเบียนรถข้อย ข้อยก็ ไม่หมานเหมือนเดิม <laughs> โง่คงเว้าไปเว้ามาก็ยังบ่ยังบ่ลืมเรื่องอั่น อันเสี่ยงโชคอยู่เนาะเกี่ยวกับลอตเตอรี่เรื่องหวยอยู่ <laughs> พอได้หัวพี่น้องพอได้หัวถ้าเราไม่ต่อคิวไว้ อ่า เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเศรษฐีทางลัด ก็ต่อคิวไว้งวดละใบสองใบพี่น้องลอตเตอรี่แปดสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาท บางทีเราอาจจะเป็นเศรษฐี ได้ เพิ่นยังว่าอ่านเสี่ยงโชคมันคือการเสี่ยงโชคนะเฮาก็อย่าไป โง่งมงายมันมากนัก แล้วก็ต่อคิวไว้ เผื่อสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นคิวของเรา <laughs> พูดนะขึ้นต้นมาเดี๋ยวข่าวข่าวน้องแอมจบด้วยเรื่องลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยเอาละซ้ำนี่เพิ่นสิหนหวย คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่คันผู้ใดมักข่อยมาเว้ามาคุยมาจาแบบนี้พี่น้องเอาข่าวข่าวคิวงานน้องแอมมาพูดมาคุยมาจา ก็กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องก็ขอบคุณทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตาม ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ <laughs> ผู้ที่บ่รำคาญน่ะนะ <laughs> กะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่พี่น้องจังมาพูดนัวหัวม่วนกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นหรือว่ามื้อฮือเหมือนเดิม <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย